สวัสดีครับพบกับผมเป๊กอิสานอ้อยต้อยครับผมมื้อนี้นะครับ มานำพ้องครับผมในช่วงค่ำๆครับผม มื้อนี้มาเบิ่งอันคุณยายยกอยู่นี่แหละครับ มื้อนี้คุณยายมือใหม่นะครับ มาใหม่
ยายมือใหม่เด้ ยายมือใหม่เด้อนี่เด้อ
นะครับ มายกสะดุ้งใหม่ครับมาหายกสะดุ้งนะครับ
มวยสมัครเล่น
ครับเบิ่งดูครับสมัครเล่นมื้อนี้
อืม
ได้หลายบ่ครับเบิ่งยายยกถุงปลายเบิ่งดู โอ้ยพู้นนะครับปลา
มวยสมัครเล่นมวยสมัครเล่น
ประมาณ โอ้ได้หลายอยู่ครับผมนะฮะ
มวยสมัครเล่น อาจืด
เอ้าโดดออกแล้ว
แต่แม่นมวยตัวจริงเพิ่นออกแต่เสียวแล้วมื้อนี้
โอ้ครับ
แต่ดุงเพิ่นบ่มีปองขาดพุ่นแล้ว
มื้อนี้ อืม เป็นถือคักเนาะยายเนาะ
ไปหันละยาย เอายก
โอ้
จืด
โอ้ยต่ำยาย
ฮะ
โอ้ครับผมนะครับ
เออ
โอ้ไม่บังครับผมโอ้แต่ว่าก็ก็ถือว่าได้อยู่ครับก็เห็นอยู่นะครับ อาจจะมีไม้มีหยังบังก็บ่เป็นหยังดอกครับผม ปลาถือดีอยู่ โอ้คันฮอดห้าโมงแลงนี่ยายก็สิเต็มถุงพอดี <laughs> ถ้าปลามันยังขึ้นจั่งซี้อยู่เนาะยายเนาะ
มันขึ้นนี่สิติ
ครับ
โอ้ย มันย้ายเข็มมานี่
ปลามันบ่ถึก
เพื่อนนั่นคันย้ายเข็มมายายก็บ่มีหม่องยกดอก
โอ้ย
ยกกับมันมันมีทางยกอยู่แต่มันก็บ่ถูก
เวลานี้ก็สิบ่ถึกอยู่บ่ยายเนี่ย
บ่ คันหม่องบ่เที่ยวก็คือบ่เที่ยวเด้อห่ำ
อืม ประจำมันล่ะเนาะ นะครับผมตอนนี้เป็นเวลาประมาณ
จักโมงแล้วบ่เด้
อ่า สี่โมงกว่าครับสิห้าโมงนะครับ
โอ้ย เดี๋ยวสิขาด ก็ท่าได้ไปในกบ มาทำไม
เอ้าโดดออกอีกแล้ว
จะโดด จึงไม่เห็นจักเทีย
เอ้า ครับได้อีกตัวหนึ่งครับผมลืมกันไป
<laughs> มึงนี่เป็นยังอัน อันเนี้ยใส่กับเนี้ยใส่จำเป็นได้มือสมัครเล่น
<laughs>
<laughs> ผมยัดใส่อยู่นี่แหละหมูเพิ่นตักปั๊บตักปั๊บ มือสมัครเล่นบ่มีแนวเพียบพร้อมจักแนว โอ้ยยกเขาเดี๋ยวได้ตั้งบักหลายว่าแต่บ่ถือว่าบ่ถือว่า
อู้อู้
มันจะมีสมองมันกด
เอาเอาเอา อ่าสองตัวครับผมบัดนี้ เป็นปลาสร้อยนะครับตัวงามๆเลยครับปลายามนี่คือมันแห้งเนาะยายเนาะ
มัน ปิ้งนี่ไฟลุกเป็นเฮาปิ้งหมูปะ
อืม นะครับปลายามหนาวนะครับมันก็สิเก็บ สะสมไขมันเอาไว้เพื่อแบบ จำศีลยามหนาวนะครับอยู่แบบอยู่วังอยู่อั่น อันนี้นะครับในช่วงน้ำขอด ที่มันหากินอิหยังบ่ค่อยสิได้นะครับ ปลาช่วงนี้ก็เลย
เพียงใดคุณแม่ไปทางนั้น
มันแหน่จักหน่อยครับผม
อืม ไปอยู่เทิงพุ่น ก็เลยอยู่เทิงหูพุ่น นี่ปลาอะไรปลาโคลามสิ โอ้ยหมุนอะไรจัง บ่มีเป็นบ่มีเห็นสิ ตัวนั้นไป ไปได้กับไป ตัวน่ะมันบ่อนนะอย่างนั้นก็กินหมกรถต้นต้น พุ่นน่ะย้ายไฟให้โอ้ยโดดออกพุ่นน่ะ มันจะอ่อน มัดมือแล้วบ่ยกไปใหญ่ได้ย้ายไฟมือนี่ แล้วเขาจะไม่ยกตอนวังใดเห็น
ใหญ่ ปลาห้ายังมาลอนถึงมื้อนี้
อืมยังว่าตัว
วังหันมานี่มิดคักมิดแน่
จักมื้อก็คือน่ะสองสามมื้อเด้เนาะปลาบ่ขึ้น
ว่าจักมือแล้วมันบ่ถือปาก
ยังบ่ได้ปิดโทรศัพท์อ่ะ
ติดพลาดถูกเนาะ
ยายแดงบ่ปิดให้คนเด้อปิดบ่ปิดเล่นบ้าสิ บ่เสาแล้วรู้จักแล้วมันบ่ปิดเด้
ไปแล้ว
โอ้โหออกไปจนได้ครับปลาโอ้ย
บ้านบ่มีปลา
โอ้ยตัวบักใหญ่ออกไปแล้วครับ
แต่นายนะ
ดากขึ้นไปให้นั่นแหวงใจ
ฮะ
ดากไปถึงถุงนั่นเจ้าตั้งสะดุ้งหมองเก่านั่นละ
อันใด
ว่าแต่ว่าเจ้าทิ่มดากไปทางนั้นแหมเว้ยลงมาสิแหม
เด้
เจ้าไปอยู่ถึงถุงลองมึงดู มันสิยกทันป่านะ
ทั้งนี้สิ เว้ยแล้วคน บ่แห้งถึงสะดุ้ง บ่ทันป่าดอกเนาะนั่นนั่น
นั่นนั่น
นั่น คือเหมียง
โอ้ย ไปเบิดครับ
บ่ว่า นั่น <laughs>
ได้ตัวหนึ่งครับตัวน้อยๆ
อ่าเนี่ยพอเอ้ยกินซ้ำนี่ละ
โอ้โอเค ตัวเดียวนะ
กินหน่อยๆไปหาหลายๆละ
เพราะงั้นวัดมีต้นศึกษารู้ป่ะ ไม่แต่ถือที่อย่างเดียวกันยกที่หันก็ได้ มันยกดูห้าศึกษานี่
หาว่ามือสมัครเล่นมันซิเนาะ
โอ้แต่ว่ากับปลาก็ได้ตัวงามอยู่เนาะยายแม่นแม่นบ่ไข่แต่ว่ามันมันก็ดีนะครับ
ปลามีแต่ตัวงามๆจ้ะ ปลาตัวใหญ่ปลาสามเซนเพิ่นพุ่นเด้
อืม
เอาตัวมันสิไปทางไหนเอ้า สิลงทางไหนเนี่ย
ตัว ตัว
มันจะใส่เสีย ปลาที่โทรคำมาตัวใดแห่งเอาเห็นไหม
อืม
มันห่อนไหม
ได้ ได้เทละตัวนี่บ่
โอ้เสียงน้ำต้นฝายบ่
น้ำเปลี่ยนไฟเลย
เยอะแต่คือดีเลย
<laughs> เอ้า มา ยดรอไปรอมามาถึงหม่องเก่าเตี๋ย
ที่จะถือคืออย่างนี้เนาะมองนี่ก็จะถือเดี๋ยวมองท่าเนี้ยมองต้นศึกษานี่
ได้ปลาสอยครับผม
เอ้า คนนำไปเอาเท่าใดแห่งไปบ่ถอย
<laughs> เอายากแต่
ใครนี่ไปตักบับตักบับเตี๋ย มันมีแนวตักบับคือเพิ่นได้ มือสมัครเล่นมือสมัครเล่น พุ่นน่ะมึงไงแผงพุ่น
นั่นน่ะ
จังหวะใจเข็มมาตัวสันยกไปที่แก้ว
เออ มือมือนี้ได้
แรงรถเอ้ย
ผมย้ายมา
มาตั้งต่อ
ยกไปที่แก้วมายกท่าของยายเข็มเถียว่าสันยายนั่นว่า บัดมายกผัดปลาปล่อยผัดเต้นบัดนี่
โอ้
ไปแม่บัดสะดุ้งบักทำมายกว่าสัน
<laughs> ปลาเต้นดีครับผมปลากระได
อ่า มันบ่อนขึ้นมาหันน่ะ
จืดไปละ
อู้
ยายเห็นยกกันบ่ถือลงมานี่รถเด้อนี่ยาย
มันก็โตไปเลยพุ่น
ไปหมองท้ายเลี้ยนี่รถเนี่ย
สะดุ้งน้อยนะครับมันยกกับว่าท่านนะครับ
ห่อเขามาก็สิห่อขึ้นเมีย ไปกินแรง หมดไปสิ
โอ้โดดออกเว้ยป่าสะดุ้งใหญ่
<laughs> บ่ใครคันป่าดอกเจอคันคันย้ายก็สิได้หลายดอก โอ้เพิ่นว่ายกไว้ไว้ในเพียงไว้ได้หมดแฮงเท่านี้ล่ะซั่น <laughs> หมดแฮงเท่านี้ล่ะว่า
ตอนแรกผมนึกว่ามันสิบ่มีปลาแล้วนะครับผมนึกว่ามันสิเป็นแบบ ปลาซิวแก้วขึ้นปลาสร้อยก็สิบ่แล่นนะครับ แต่ปัดโอ้มันผัดแล่นอยู่ตัวล่ะครับ
ผู้ใดเพิ่นก็ว่ามันบ่มีป่า
อ๋อ
บัดมื้อนี้จังได๋มีป่า
มัน ปลายกบ่ ยกบ่ถูกสองมือแล้วครับปลา <laughs> สองมือสามมือแล้ว
ถึกบ่หลายสมยศอ่ะ
ก็ถือไปแล้วบาดเนี่ย
ฮะ
เอาว่าปากหรอก
คือเงียบจีรี แต่ปุ่นบ่ยอม